บันทึกความปรารถนา เพื่อทำให้ฝันเป็นจริงได้ ความปรารถนาเป็นสิ่งที่หากบุคคลนั้นไม่นึกว่าอยากทำให้เป็นจริงก็ไม่สามารถทำให้เป็นจริงได้ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือ เราต้องก้าวไปสู่ความฝันให้เป็นจริงในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งให้ได้ อย่างเช่น หญิงสาวคนหนึ่งเธออยากจะมีบ้านที่สวยงาม เพื่อที่จะได้อยู่กับครอบครัว อยากบ้านหลังใหญ่ๆ มีพื้นที่กว้างขวาง มีสนามหญ้าหน้าบ้าน และอยากจะมีรายได้เดือนละ 100,000 บาท เพื่อที่เธอจะได้มีเงินจับจ่ายใช้สอย และสามารถพาครอบครัวไปเที่ยวได้ เธอจะโดนทุกคนว่าให้ว่าเธอเป็นคนที่ฝันลมๆแล้งๆ มันจะเป็นไปได้อย่างไร เธอก็ได้ไปหาความรู้ทางด้านการใช้พลังจิตใต้สำนึก เพื่อที่จะดึงดูดสิ่งต่างๆเข้ามา พลังงานดึงดูดในสิ่งที่มนุษย์เราต้องการและทำให้เกิดขึ้นจริง เป็นการเนรมิตที่ใช้พลังใจในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น เช่น ถ้าเราคิดบวกมากๆ จดจ่อพลังงานสร้างสรรค์มากๆ สิ่งที่เรานึกคิดก็จะสมปรารถนา แต่ถ้าเราคิดหมกมุ่นกับความเครียดความทุกข์ สิ่งไม่ดีก็จะเข้ามาหาเรา เช่น เราอยากจะรวย ใช้จินตนาการว่าเรารวย มีเงิน มีทองใช้ เรารู้สึกได้ เราจับได้ เราเห็นภาพ เรามีความสุขกับมัน ความร่ำรวยจะมาหาเราในไม่ช้า หรือเรามีความวิตกกังวล ใช้คำพูดไม่ดี คิดแต่เรื่องแย่ๆ คิดลบ กลัวว่าความเดือดร้อนจะเกิดขึ้นกับตัวเอง มันก็จะส่งผลให้เราต้องพบเจอแบบนั้นในอีกไม่ช้า นอกจากนี้เธอได้พบว่าพลังจิตของคนเรามีสองแบบ คือจิตสำนึก ที่ปกติเราจะใช้แค่ 7% แต่อีก 93% คือจิตใต้สำนึกที่เราไม่ได้ใช้เลย แต่มีพลังงานมหาศาล หากเราต้องการใช้ เราจะต้องฝึกมันออกมาใช้ โดยเธอจะต้องลองเขียนความฝันที่อยากให้เป็นจริง หรือเป้าหมายที่อยากไปให้ถึง ลงในกระดาษโน้ตเล็กๆดู จากนั้นให้อ่านออกเสียงสิ่งที่เขียนออกมาดังๆทุกวัน เป็นการสะสมพลังงานบวกสำหรับทำความปรารถนาให้เป็นจริงนั่นเอง การอ่านออกเสียงสิ่งที่จดไว้ทุกวัน ความฝันที่อยากได้ก็จะเป็นจริง และได้รับการบรรจุเข้าสู่จิตใจเราอย่างมั่นคง เพื่อที่เราจะสามารถเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าว่าความฝันจะกลายเป็นจริง เราเฝ้าภาวนาได้อย่างต่อเนื่อง เราจำเป็นต้องเขียนถ้อยคำแห่งความปรารถนาอย่างสม่ำเสมอ เมื่อทำเช่นนั้นแล้ว พลังงานบวกจะก่อให้เกิดในใจ และช่วยให้เราเข้าใกล้ความฝันให้มากขึ้น มาเขียนความฝันลงในกระดาษ เพื่อสะสมพลังงานบวกในทุกๆวัน แล้วความปรารถนาเหล่านั้นจะเป็นจริงในไม่ช้าค่ะ